สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมยุรี คีรีเวชขอนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผลงานวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีสำหรับครูผู้สอนระดับประถมศึกษา โดยมีรายละเอียดดังนี้ ชื่อผลงานการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี ร่วมกับ จี บี แอล เรื่อง ผลของการออกแรงที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ เพื่อพัฒนานักเรียนให้เกิดการเรียนรู้สูงสุด เรื่อง ผลของการออกแรงที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ชื่อผู้นำเสนอผลงาน นางสาวมยุรี คีรีเวช ตำแหน่งครู โรงเรียน Banpakkhaosarn บริษัทข้าวไทยจำกัดสงเคราะห์สอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ จากผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องผลของการออกแรงที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม พบว่าผลการประเมินต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งมีปัจจัยมาจากรูปแบบการจัดการเรียนการสอน และการใช้สื่อของครูผู้สอน ส่งผลให้ผู้เรียนขาดความกระตือรือร้นในการเรียน และขาดความรักที่จะศึกษาค้นคว้า ผู้สอนจึงมีความสนใจใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี ร่วมกับ จี บี แอล มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่อง ผลของการออกแรงที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีผลการเรียนรู้เรื่อง ผลของการออกแรงที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ หลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด คือร้อยละ เจ็ดสิบ และเพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา ทักษะการสื่อสาร การทำงานร่วมกับผู้อื่น ความรับผิดชอบ และการเคารพกฎกติกา หรือผลแพ้ชนะอย่างมีเหตุผล ในขณะเดียวกันผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาสาระสำคัญ และได้ฝึกทักษะต่างๆ ที่สอดแทรกอยู่ในการสืบเสาะหาความรู้ และเกมการศึกษา ที่สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเรียนและหลังเรียนของผู้เรียน จากการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี ร่วมกับ จี บี แอล สอง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบสอง คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงขึ้น ร้อยละ เจ็ดสิบ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยละ เจ็ดสิบ มีทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา อยู่ในระดับดีขึ้นไป เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เรียนด้วยรูปแบบ ห้า อี ร่วมกับ จี บี แอล มีผลสัมฤทธิ์หลังเรียนสูงขึ้น และมีทักษะการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา อยู่ในระดับดีขึ้นไป ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน จัดกิจกรรมในรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี ร่วมกับ จี บี แอล โดยมีขั้นตอนการออกแบบนวัตกรรม โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ P Planning ประชุมคณะครูที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกับผู้บริหาร เพื่อเสนอปัญหาและร่วมกันวางแผน ออกแบบและกำหนดปฏิทินการดำเนินงาน D ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า อี ร่วมกับ จี บี แอล วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องผลของการออกแรงที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ สร้างสื่อการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อใช้เป็นนวัตกรรมประกอบการจัดการเรียนการสอน แล้วจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามรูปแบบ ห้า อี ร่วมกับ จี บี แอล ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ ครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องผลของการออกแรงที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ หลังจากนั้นครูตรวจสอบความรู้เดิม โดยใช้เกม แรงดึง หรือแรงผลัก โดยใช้ PowerPoint และกระตุ้นความสนใจของนักเรียนโดยใช้คำถามแนวอภิปราย ขั้นที่ สอง ขั้นสำรวจและค้นหา นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันศึกษา วางแผน ทำกิจกรรมการทดลอง และร่วมกันสรุปความรู้จากการทำกิจกรรม พร้อมส่งตัวแทนออกมานำเสนอผลการทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนร่วมชั้นฟัง โดยครูใช้วงล้อสุ่ม ขั้นที่ สาม ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป นักเรียนและครูร่วมกันสรุปเรื่อง ผลของการออกแรงที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ ขั้นที่ สี่ ขั้นขยายความรู้ ครูอธิบายเพิ่มเกี่ยวกับการนำความรู้เรื่องผลของการออกแรงที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การตีแบดมินตัน การใช้มือออกแรงไกว่ชิงช้า การปั้นดินน้ำมัน และการปั้นเครื่องปั้นดินเผาเป็นต้น ขั้นที่ ห้า ขั้นประเมิน ครูตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนโดยการให้ตอบคำถาม และการทำแบบทดสอบหลังเรียน สี่ เช็ค นำผลที่เกิดขึ้นหลังจากการจัดการศึกษาด้วยวิธีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบ ห้า อี ร่วมกับ จี บี แอล มาประชุมกับคณะครูที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกับผู้บริหาร A Act หรือ Action นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ร่วมกันเพื่อที่จะได้นำไปเป็นข้อมูลวิเคราะห์ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน และหาวิธีการแก้ปัญหาต่อไป ในการวางแผนพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ผลการดำเนินงานและผลสัมฤทธิ์ จากผลการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี ร่วมกับ จี บี แอล เรื่องผลของการออกแรงที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวน ยี่สิบสอง คน พบว่านักเรียนมีผลการเรียนเฉลี่ยหลังเรียนสูงขึ้น ร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง และมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาอยู่ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่เก้า ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ประโยชน์ต่อผู้เรียนได้รับการพัฒนาความรู้ ทักษะการคิดวิเคราะห์ และสามารถนำความรู้และทักษะที่เกิดขึ้น ไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต สอง ประโยชน์ต่อครูได้สื่อการสอนและนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกระดับชั้น สาม ประโยชน์ต่อโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียนและผู้ที่สนใจ สี่ ประโยชน์ต่อชุมชน สามารถนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนไปปรับใช้กับกิจกรรมต่างๆ ได้ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนให้การสนับสนุน ให้ครูผู้สอนใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย สอง นักเรียนทุกคนให้ความร่วมมือและมีความพร้อมในการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างเต็มที่ สาม ครูมีความพร้อมและความตั้งใจที่จะนำประสบการณ์มาพัฒนาและปรับประยุกต์ใช้ สี่ โรงเรียนมีการสนับสนุนเครื่องมือในการผลิตสื่อ การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ หนึ่ง เผยแพร่ผลงานในงานนิทรรศการแสดงผลงานวิชาการของโรงเรียน สอง แนะนำและสนับสนุนให้คณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้การสอนแบบ ห้า อี ร่วมกับ จี บี แอล มากยิ่งขึ้น สาม เผยแพร่ผลงานให้บุคคลทั่วไปที่มาเยี่ยมชมโรงเรียน ขอบคุณค่ะ